หัวข้อเรื่องเดินเข้าทางฝั่งซ้ายแล้วก็ย้ายออกทางด้านฝั่งขวาอันนี้เป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของใจไม่นิ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะชี้ให้เห็นภาพได้ชัดเจนว่าใจของเราจะต้องเดินเข้าทางฝั่งซ้ายแล้วก็ย้ายออกทางด้านฝั่งขวา วัตถุประสงค์ที่ต้องหยิบยกหัวข้อเรื่องนี้ขึ้นมาหมายถึงว่าเป็นเรื่องของใจที่จะต้องปิดประตูให้ได้ประสบผลสำเร็จ อะไรเป็นกุญแจใจที่จะทำให้ไม่มีการเดินเข้าทางฝั่งซ้ายแล้วก็ย้ายออกทางด้านฝั่งขวา เป็นเรื่องของวิปัสสนาญาณที่จะต้องมองเห็นว่าสัญลักษณ์ตัววีนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นเรื่องของขันธ์ห้า เพราะว่าเป็นเรื่องของภาษาโรมัน สัญลักษณ์ตัววีคือหมายเลขห้า เพราะฉะนั้นภาพรวมของขันธ์ห้าเกี่ยวกับเรื่องของตัวเราอันเป็นเรื่องของชาวพุทธจึงต้องมีการกล่าวพูดถึงพวกเราทั้งหลายหรือว่าหมายถึงเราแต่เพียงผู้เดียวเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับการปิดประตูใจ วิปัสสนาญาณจะต้องสร้างความเข้าใจว่าการเดินออกทางขวาก็คือสภาวะของปัจจุบันธรรมที่จะต้องมีปรากฏควบคู่กันกับการเดินเข้าทางฝั่งซ้ายนั่นคือความหมายของธรรมรมที่มีการสั่งสมเรียนรู้พระพุทธศาสนามาอย่างยาวนาน แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะหักห้ามใจไม่ยอมเดินเข้าทางฝั่งซ้ายแล้วก็ไม่ยอมย้ายออกทางฝั่งขวาด้วยการหาทางปิดประตูใจให้ได้ประสบผลสำเร็จ นี้เองจึงเป็นต้นเหตุที่จะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับใจเรารับเข้าคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ตัวเราได้มีความเข้าใจอย่างถ่องแท้ นำเรื่องของพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ว่าเรื่องราวของขันธ์ห้าสามารถจะปรากฏเกิดขึ้นมาได้ทั้งหกทวารนั่นก็คือทวารตาหูจมูกลิ้นกายใจ เกิดขึ้นมาได้เพราะอาศัยรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ สั่งสมเก็บไว้ในใจของเรา เพราะฉะนั้นในเมื่อมีการเดินเข้าทางฝั่งซ้ายแล้ววัตถุประสงค์คือที่หมายจะไม่ย้ายออกทางด้านฝั่งขวาอีกต่อไป จึงเป็นเรื่องของการทำความเข้าใจว่ากรรมทั้งสามนี้สามารถจะดับลงไปได้ทั้งกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมซึ่งเกิดขึ้นมาทางกายทวารวจีทวารและมโนทวาร เป็นภาพรวมของอดีตอนาคตและปัจจุบันที่ชาวพุทธทุกท่านจะต้องหาทางไม่มีการย้ายออกมาสร้างกรรมทางด้านฝั่งขวาอีกต่อไป นี้จึงเป็นเรื่องที่หมายของทวารใจที่ตัวเราเองเคยรับเข้าพระสัทธรรมทั้งหลายขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ามาอย่างยาวนานในสังสารวัฏ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะต้องรู้จักกับการสร้างวิปัสสนาญาณจึงต้องสร้างความเข้าใจในหัวข้อเรื่องหนทางอันประเสริฐนั่นก็คืออริยมรรคองค์แปดจะต้องปรากฏเกิดให้ปัญญาศีลและสมาธิมาประชุมรวมลงพร้อมกัน เป็นการสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับพระพุทธศาสนานั่นก็คือจะต้องมีการทำหน้าที่ภาเวตัพพกิจให้ได้เป็นประการแรก แล้วก็จะมองเห็นหน้าที่ในขั้นตอนที่สองนั่นก็คือเรื่องของความดับการส่งออกที่ภายในนิโรธสัจจะ หรือเรียกว่าเป็นหน้าที่ที่จะต้องรู้แจ้งในสัจฉิกาตัพพกิจก็คือจะต้องรู้แจ้งเห็นจริงทั้งสามทวาร ควบคู่กับกาลเวลาที่ในอดีตอนาคตและก็ปัจจุบัน แล้วจึงจะพบว่าหน้าที่ในขั้นตอนที่สามนั่นก็คือเรื่องของปหาตัพพกิจที่จะต้องทำหน้าที่ละสละทิ้งปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่นในพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าอีกต่อไป เพราะฉะนั้นขั้นตอนหรือว่าหน้าที่สุดท้ายคือปริญเยยกิจที่จะต้องกำหนดรู้ทุกขสัจจะอันปรากฏเกิดขึ้นมาในขันธ์ห้าทางทวารตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ทวารไหนหรือว่าอารมณ์ใดเป็นส่วนที่พระโยคาวจรจะต้องกำหนดรู้คือเรื่องราวที่จะต้องมีอยู่ภายในวิปัสสนาญาณเพื่อให้ขั้นตอนทุกอย่างสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้ปรากฏเกิดขึ้นมาได้กับพระพุทธศาสนานั่นก็คือชาวพุทธจะต้องทราบว่าการเดินทางจะต้องสิ้นสุดลงในภพนี้ชาตินี้ แล้วก็ไม่มีใครจะช่วยใครได้นอกจากตัวเราแต่เพียงผู้เดียว ไม่เกี่ยวข้องกับสหายธรรมทั้งหลายที่เรียนรู้พระพุทธศาสนามาอย่างเนิ่นช้านานในสังสารวัฏที่ยาวไกล นี้จึงเป็นที่สุดของการเดินทางไกลมาอย่างยาวนานในสังสารวัฏ ชาวพุทธจะต้องทราบถึงพุทธประสงค์ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคที่ทรงประกาศพระพุทธศาสนามาถึง 45 พรรษา แล้วอดีตพระสงฆ์สาวกก็ช่วยกันรักษาคำสอนนี้ไว้ให้ได้มีโอกาสนำมาประพฤติปฏิบัติตามอีก 2,600 ปีเพื่อให้ตัวเราได้มีโอกาสหาทางปิดประตูใจให้ได้ประสบผลสำเร็จ อริยมรรคองค์แปดขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเท่านั้นครับที่จะช่วยให้เราสามารถหยุดยั้งการเดินทางไกลได้ ไม่ต้องเดินเข้าทางฝั่งซ้าย ไม่ต้องย้ายออกทางด้านฝั่งขวาอีกต่อไป สังสารวัฏสิ้นสุดลงได้เพราะความเจริญรุ่งเรืองของอริยมรรคองค์แปดครับผม